สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้คุณครูลูกหยีจะพาเด็กมารู้จักกับชุมชนของเราค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าชุมชนของเราคืออะไร มาค่ะ ครูลูกหยีจะอธิบายให้เด็กฟังเองค่ะ ว่าคำว่าชุมชนเนี่ยคืออะไร ชุมชนคือกลุ่มคนที่อาศัยอยู่บริเวณเดียวกัน ซึ่งแต่ละชุมชนจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป ตามสภาพแวดล้อมของพื้นที่บริเวณนั้นๆค่ะ สภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนี้เอง เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การดำเนินชีวิตของคนในชุมชน มีความแตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ค่ะ แต่ละภาคมีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันออกไปตามภูมิภาคและสภาพแวดล้อมของบริเวณนั้นๆค่ะ วันนี้คุยมีชุมชนของเรานะคะมาให้เด็กๆได้ชมกันด้วย ไปดูนะคะว่าคุ้นตาหรือเปล่า และเด็กดูและต้องจำนะคะว่าบริเวณของชุมชนของเรา และบริเวณชุมชนรอบๆโรงเรียนของเรานั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ชุมชนราดน้ำขาวของเราเด็กๆสังเกตนะคะ ระหว่างทางที่คุณครูลูกหยีพาเด็กๆมาเราจะเจออะไรบ้าง ตอนนี้เราเจอนา และเราก็เจอคล้ายๆกับโรงงานเลยใช่ไหมคะเด็กคะ ใช่แล้วค่ะนี่ก็คือโรงงานไฟฟ้านั่นเอง เด็กต้องสังเกตนะ มีอะไรอีกนะ มีทุ่งนาเต็มสองข้างทางเลยใช่ไหมคะ และเราก็เจอบ้านของชาวบ้านด้วย และเด็กๆลองนึกดูนะคะ ว่าสองข้างทางเราจะเจออะไรกันอีก เรามาถึงโรงงานไฟเบอร์อีกหนึ่งโรงงานแล้วค่ะเด็กคะ จากนั้นเราก็เจอทุ่งนาอีกแล้วใช่ไหมคะ อุ๊ย เราเห็นหลังคาอะไรด้วยคะ นี่ค่ะคุณครูหยีพาเลี้ยวเข้ามาแล้ว เราเจอกับวัดลาดน้ำขาวใช่ไหมคะ และโรงเรียนของเรานั่นเอง และถัดจากโรงเรียนของเราไปก็คือศูนย์เด็กเล็กใช่ไหมคะ ส่วนฝั่งนั้นก็คือร้านพิพัฒน์นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงคะเด็กขาชุมชนที่ครูหยีพาเด็กมาดูมีอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมคะ เราเจอกับอะไรบ้างนะ ร้านค้า ใช่ค่ะค่ะตลอดทางที่ครูหยีพาเด็กชมมา มีร้านค้า ร้านขนมเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เด็กลองนึกนะ มีร้านค้าตรงไหนอีกบ้างที่ครูหยีไม่ได้ถ่ายมาให้เด็กดู ร้านค้าต้องคู่กับใครคะ พ่อค้าหรือแม่ค้านั่นเองใช่ไหมคะ ต่อมาเราเจออะไรอีกคะ เราเจอโรงงานไฟฟ้าค่ะเด็กคะโรงงานไฟฟ้าต้องคู่กับอะไรคะ คู่กับพนักงานนั่นเอง ต่อมาเราเจอโรงงานไฟเบอร์ใช่ไหมคะ โรงงานไฟเบอร์ก็ต้องคู่กับพนักงานบริษัทนั่นเอง ต่อมามีอะไรอีกคะ พอเราเลี้ยวเข้ามาเราเจออะไรนะเป็นลำดับแรก เจอวัดนั่นเองค่ะเด็กขาวัด ใครคะที่อาศัยอยู่ที่วัด พระนั่นเองค่ะเด็กขาและเราก็มาเจอกับ โรงเรียนวัดราชน้ำขาวของเรานั่นเอง ซึ่งคู่กับคุณครูแล้วก็นักเรียนใช่ไหมคะ และข้างๆโรงเรียนของเรายังมีศูนย์เด็กเล็กด้วยนะคะเด็กๆคะและในบริเวณชุมชนยังมีสถานีอนามัยค่ะ ซึ่งคู่กับคุณหมอหรือคุณพยาบาลที่ดูแลอยู่ที่สถานที่นั้นๆด้วยนะคะ และระหว่างทางเรายังพบกับผืนนาค่ะ ซึ่งมีอีกหนึ่งอาชีพนั่นก็คือชาวนานั่นเอง ชาวนาเป็นอาชีพที่ปลูกข้าวทำข้าว ซึ่งทำให้เรามีข้าวทานในทุกๆวันนี้นั่นเองค่ะเด็กคะ และวันนี้ครูหยีก็มีใบงานกิจกรรมมาให้เด็กได้ทำกันด้วยนะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะ ใบงานของครูหยี ครูหยีจะมีให้เด็กสองใบนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ทั้งสองใบเลย จากนั้นให้เด็กๆตัดนี่ค่ะ ที่ครูหยีเตรียมไว้ให้นี้นะคะ ตัดแล้วก็แปะลงไปในใบงานที่ครูหยีเตรียมไว้ให้ค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำมันพร้อมกันเลยค่ะ ไปทำพร้อมครูลูกหยีเลยนะ
เริ่มจากเราระบายสีสถานที่ต่างๆนะคะ ที่คุณครูลูกหยีเตรียมไว้ให้ ทั้งสถานีตำรวจ สถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลนะคะ วัด โรงเรียนนะคะ เด็กๆระบายสีได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ว่าเด็กๆอยากให้สถานที่แต่ละที่เป็นสีอะไร มีลักษณะแบบไหนนะคะ เด็กๆสามารถระบายได้ตามจินตนาการเลยนะคะ คุณครูลูกหยีไม่จำกัดนะ เด็กๆอาจจะวาดลวดลายใส่ลงไปในสถานที่นั้นๆ หรือทำป้ายให้เพิ่มก็ได้นะคะ จากนั้นเด็กๆมาระบายสีบุคคลในชุมชนของเราค่ะ ระบายให้สวยงามนะคะ ดูดีๆนะว่าแต่ละอาชีพเด็กๆอยากให้มีชุดหรือเสื้อผ้าสีอะไรนะคะ เด็กๆระบายได้เลยนะลูก จากนั้นนะคะ ให้เด็กตัดตามเส้นปะค่ะที่คุณครูลูกหยีกำหนดไว้ให้นะคะ เด็กต้องระวังการใช้กรรไกรนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆไม่ถนัดสามารถให้ท่านผู้ปกครองตัดให้ได้นะคะ ตัดทั้งหมดเลยนะ ทั้งสถานที่และบุคคลในชุมชนของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาพับค่ะเด็กขาให้ทุกๆอย่างของเรานะคะ สามารถตั้งและติดบนใบงานได้ค่ะ จากนั้นเด็กๆสามารถติดอาชีพ บุคคลในชุมชนของเราและสถานที่ลงไปในใบงานได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถติดเองได้เลยนะ ว่าอยากให้สถานที่ไหนอยู่ตรงมุมไหน หรืออาชีพไหนอยู่ตรงไหนค่ะ ติดตามใจเด็กเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กขาทำชุมชนของเราเสร็จหรือยังเอ่ย นี่ค่ะชุมชนของครูกี น่ารักใช่ไหมล่ะ เด็กอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเองนะคะ และส่งกลับมาให้คุณครูหยีดูด้วยนะคะ คุณครูหยีจะรอชมค่ะสำหรับวันนี้คุณครูหยีขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย